เอ่อพี่กบครับผมอยากจะทราบเรื่องที่พี่ตอนพี่เป็นเด็กที่เจอประสบการณ์เรื่องวิญญาณน่ะที่นครศรีธรรมราชครับพี่เชื่อเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับพี่
ผมไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือไม่นะ
ครับ
แต่ จริงๆแล้ว เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง
ไม่คนสมัยใหม่เขาไม่เชื่อนะของพวกนี้อะพี่
แต่บังเอิญว่าตอนนี้ผมอายุห้าสิบสี่
ครับ
บ้านผมเนี่ย
ครับ
มันอยู่บ้านนอก
ครับพี่
ถนนตอนนั้นเนี่ย ยังเป็นถนนลูกรังเลย
ครับพี่
ก็ห้าสิบสี่ตอนนั้นผม น่าจะเรียนอยู่ น่าจะเรียนอยู่ประมาณป สี่
อายุเท่าไหร่พี่
อายุกี่ขวบป สี่ป อ่าปหนึ่งนี่คือเจ็ดขวบลองนับดูกันแล้วกัน
ครับครับครับอ๋อครับผม
เอ่อ บ้านผมเนี่ยอยู่อยู่อยู่ติดกับบ้านบ้านตา
ครับ
นะบ้านพ่อเฒ่าบ้านพ่อใต้พ่อเฒ่า
ครับครับ ครับ
พ่อเฒ่าเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่
ครับพี่
นะ
ครับ
ร่างแข็งแรง
ครับ
เป็นอดีตกำนัน
ครับ
และเราก็เป็นเด็ก
ครับ
ผมก็ วันนั้นคิดยังไงก็ไม่รู้
ครับ
ข้ามรั้วไป
ครับ
ไปไปนอนบ้านบ้านพ่อเฒ่า
ครับผม
แล้วประมาณสักเวลาเนี่ย บ้านเราตะวันโพลเพลมืดเนี่ยประมาณหนึ่งทุ่ม
อือฮึ
ปรากฏว่า พ่อเฒ่าแบบโอ้ยกูเจ็บอกกูเจ็บอกเนี่ยเจ็บหน้าอกนะ
ครับ ครับผม
แล้วยายก็ บอกว่าเอ้ยมึงแกเป็นอะไร เวลาคนอื่นเป็นมาหาหายอะไรตัวเองเป็นละไม่หายอะไรเงี้ย
ครับ
มันเหมือนพูดคำพูดธรรมดานะแต่สักพักแกก็ล้มลงเลยนะแกนอนเป็นที่นอนข้างบนน่ะ
ครับพี่ โอ้
ล้มล้มล้มหมายถึงล้มนอนนะ
ครับ
แล้วก็ ทุกคนก็วิ่งเข้าไปดูเช่น น้าเป็นต้น
ครับ
แม่เฒ่าเป็นต้น
ครับ
พอ เราด้วยความเป็นเด็ก
ครับ
ก็วิ่งข้ามรั้วไปเลยไปบอกแม่ที่บ้านเนี่ย
ครับพี่ ครับ
ปรากฏว่าหน้าบ้านพ่อเฒ่าเนี่ยซึ่งอยู่ติดกับบ้านมันมีต้นมะขามเทศ
ครับ
หน้าบ้านนะ
ครับ
พูดแล้วขนลุกดาวมันตกลงมานะ
เป็นลูกไฟเหรอพี่
เป็นหางเลย
ครับ
วูบ
ครับครับ
ลงตรงนั้นเลยกับตาเลย
อือฮึ
แล้วก็วิ่งไปบอกแม่
ครับ
นะครับว่าพ่อเฒ่าไม่สบาย
อืม
ก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
อันนี้พอพอทุกคนไปตามญาติพี่น้องกันมาได้ทั้งหมด
ครับ
ก็น่าอยู่ประมาณสัก ทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม
ตอนทุ่มสามทุ่มนี้มืดขนาดไหนพี่
สามทุ่ม โอ้บ้านนอกนี่ไม่ต้องห่วงแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังมืดอยู่
อ๋อครับ
นะครับเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็ไปตามเพราะทุกคนอยู่ใกล้ไกลวิ่ง
ครับครับผม
มีมอเตอร์ไซค์ขับผ่าดินผ่าอะไรไป
อ่าฮะอ่าฮะ
ปรากฏว่าพ่อเฒ่าเนี่ยแกลุกขึ้น ตาผมเนี่ยนะชื่อนายทิ้งสุทธิปัญญานายทิ้งเนี่ยสุทธิปัญญา
อ่า ครับผม
นะนามกุลเต็มๆคือหลวงสุทธิปัญญาแต่ว่าแกก็ใช้สุทธิปัญญา
ครับผม ครับ
แกแกลุกขึ้นมาเลยผมนั่งอยู่ด้วย
อ่าฮะ ครับ
แกบอกเออมามากันครบเร็ว
โอ้
มากันครบเร็ว
ครับ
เอาเหล็กเดียวกูนะ ไปสวรรค์
โอ้โห
กูมีที่เขาสร้างที่ให้กูอยู่ นะไปบทสู้ไม่ต้องห่วง
โอ้โห
แต่บังเอิญว่าพ่อผมเนี่ยเป็นกำนันเที่ยงนะ
ครับ
ไม่รู้เมามาอย่างไหนเดินมาพอดี
ครับ ครับ
ก็พูดภาษาใต้ไอ้เรื่องว่าคนไม่บายจะแลกเช่า
โอ
ใช่ไหม้
ครับ
แกว่าไอ้เที่ยงมาถึงเรียกพ่อ แล้วก็แกก็นอน
นะฮะ
งั้นกูไปเลยนะ แกก็นอนนอนเหมือนพระพุทธเจ้าตายเออแปลกดี
อ๋อนอนตะแคงข้างนะฮะ
นอนฝั่งนี้
อ๋อครับผม
ฝั่งซ้ายนอนเงี้ย
ครับครับ อือฮึ
แล้วก็เงียบไปเลย
อือฮึ
นะ นี่คือครั้นี้พอเช้ามา อ่าชื่อว่าลุงพร้อม
ครับ
นายพร้อมนะอยู่อยู่เยื้องๆกับบ้าน
ครับ ครับ
แกแกก็เดินมาแกว่าอะไรว่าคนเยอะจังบ้านนี้
ครับ
แกว่าบังเอิญมาเจอผมอีก
ครับ
แกถามว่าผมเขาเรียกว่าไอ้ชัยเมื่อก่อนชื่อนำชัยใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยเป็นได้ว่าชัย บอกปอเท้าตายเร็ว
อ่าฮะ
บอกเอ้าป่าเฮ้ยว่าเหล็กขึ้นเอาเหล็กขึ้นนี่กูควันเหรอ
อ่าฮะ
ควันว่ามีคนเนี่ยใส่เสื้ออ่าแต่งชุดขาว
อ่าฮะ
คล้ายๆว่าเป็นเดินถือไม้เท้าบันบันทิ้งอยู่ไหนอะวะ
ครับ
แกก็ชี้ไปที่บ้านหลังเนี้ย
อื
ซึ่งผมก็
ม
เนี่ยก็นั่งประมวลดูว่าเออก็แปลก
ครับ
ก็เป็นเรื่องแปลก
ครับ
นี่คือเรื่องราวที่
ประสบกับตัวเอง
ประสบกับตัวเอง นะครับแล้วก็ยังมีอีก
ครับ
หนึ่งเรื่องหรือสองเรื่อง
ครับ
สำหรับเรื่องนี้ ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง หน้าบ้านของผมเนี่ย